วันนี้นะคะมินมาสร้างบ้านค่ะ จะนำของศักดิ์สิทธิ์อะไรลงในเสาเอกโทตีนะต่อมาก็คือส้มก็ตามด้วยธูปก็กระถางที่ปักธูปนะไฟแช็กที่มินยืมพี่เขามา <laughs> จะมาชี้ให้ดูนะคะว่าเสาไหนคือเสาเอกเสาเอกของมินคือเสานี้ค่ะทุกคน จริงมันมีโปรเจกต์ที่ติดติดกันเลยนะ มินจะบอกว่าช่วงเนี้ยคือใช้เงินเยอะมหาศาลเลยนะอันนี้เห็นกลมๆตรงนี้ไหมตอนนี้จับได้ค่ะทุกคน ไม่เลอะเทอะนะ อันนี้ก็เป็นแบบที่เก็บอุจจาระอุจจาระอะไรอย่างนี้นะคะต้องหาป้ายมาติดด้วยนะตากล้อง ไม่งั้นอันตรายมากเลยคนไม่รู้นี่จับแล้วดูดเลยนะ ทุกคนเนี่ยกำลังแบบฮึกเหิม <laughs> มินยังไม่ได้บอกทุกคนเลยนะคะว่ามินจะสร้างบ้านอะไรใช่ไหมเป็นบ้าน
Sampeng. Bobby. Blue. Kaukui.
Birdyard Channel.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Birdyard Channel วันนี้นะคะมินมาสร้างบ้านค่ะเนี่ยข้างหลังมินนะคะ ทุกคนอาจจะเห็นว่ามีการขุดขึ้นมาเพื่อทำเสาโบราณโบราณเขาก็จะมีพิธีเพื่อเป็นสิริมงคลกับบ้านนะคะ มินก็ได้ทำพิธีของมินอยู่ด้านนี้เลยถ้ามีสามเสาก็คือเสาเอกเสาโทแล้วก็เสาตีนะคะ ทุกคนก็อาจจะอยากรู้ว่าที่มินจะนำของศักดิ์สิทธิ์อะไรลงในเสาเอกโทตีนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่ก็คือเป็นเสาเอกนะคะ แหวนมังกรจะมีแหวนที่เป็นพญานาคด้วยเหมือนกันนะ นอกนั้นก็จะเป็นเมล็ดพืช มีเหรียญลูกแก้ว ส่วนเสาโทด้านนี้เลยเหมือนเสาเอกเลยนะคะ เหมือนกันเลย เสาตี เสาตีเนี่ยจะไม่มีแหวนนะทุกคน ก็จะมีเป็นคล้ายๆกันแต่ไม่มีแหวนอะเอาแค่นี้แล้วกันเนาะสิ่งที่เตรียมต่อมาก็คือส้มก็ตามด้วยธูปก็กระถางที่ปักธูปนะ ไฟแช็กที่มินยืมพี่เขามา เอาล่ะก็จะมีแค่นี้นะจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะของที่มินได้นำมามีซินแสคอยดูแลแล้วก็จัดเตรียมให้นะอันนี้คือมินไม่ได้คิดเองนะคะ เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำพิธีกันเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้มินอยู่กลางบ้าน <laughs> ตรงนี้นะคะก็เป็นบริเวณที่มินกำลังจะสร้างบ้านนะทุกคนที่ทุกคนยืนอยู่แล้วก็ตะกล้องระวังด้วยนะตกหลุมนะเดี๋ยวมินจะมาชี้ให้ดูนะคะว่าเสาไหนคือเสาเอกเสาเอกของมินคือเสานี้ค่ะทุกคน นี่คือเสาเอกนะคะแล้วก็ด้านนี้เป็นเสาโทค่ะและนี่ก็คือเสาตีนะคะทุกคนตกลงว่าบ้านมินมีสามเสานะเอกโทตีนะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำพิธีกันเลยค่ะก่อนอื่นเนี่ยมินจะต้องเผาฮูก่อนนะคะเริ่มกันค่ะ มินกำลังจะทำเสาโทนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาจุดฮูกันก่อนนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวเรามาเสาสุดท้ายนะคะเสาตีค่ะ เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวมินจะพาทุกคนนะคะไปดูรอบๆบ้านนะคะว่ามีอะไรให้ทุกคนได้เห็นกันบ้างนะปะ เดี๋ยวมินจะพาทุกคนมาดูนะบรรยากาศกันดีกว่านะคะตอนนี้ก็ทุกคนเนี่ยกำลังแบบฮึกเหิม <laughs> มินยังไม่ได้บอกทุกคนเลยนะคะว่ามินจะสร้างบ้านอะไรใช่ไหมเป็นบ้านพักอาศัยของมินเองนะคะตรงที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะพี่ๆเขากำลังทำปูนอยู่นะคะตรงนั้นเป็นส่วนของหน้าบ้านนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวมินพาไปดูด้านหลังดีกว่าค่ะเอาล่ะก็เดินมาเรื่อยๆแล้วนะทุกคน พี่เขาไม่กล้าทำเพราะว่ามินกำลังพูดอยู่ <laughs> ข้างหลังมินพี่เขากำลังทำอยู่นะเสียงดังนะคะพี่เขาก็เลยแบบรอให้มินแบบพูดเสร็จก่อนจริงๆมันมีโปรเจกต์ที่ติดติดกันเลยนะมินจะบอกว่าช่วงเนี้ยคือใช้เงินเยอะมหาศาลเลยนะพออันนี้เสร็จอันนั้นต่อเลย <laughs> เยอะมากเลยนะตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะอันนี้มินบอกก่อนว่าสิ่งที่ทำเนี่ยคือเป็นสิ่งที่เราเนี่ยเรารักจริงๆในการทำในการอยู่นะคะอ่ะแล้วตรงนี้ก็เป็นโซนด้านหลังนะคะทุกคนเห็น ดำๆนี้ไหม อันเนี้ยนะ เขาเรียกว่าถังแซกถังแซกเนี่ยก็เป็นเก็บพวกเอ่อของเสียนะคะเป็นพวกน้ำเสียหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะส่วนนี่เห็นกลมๆตรงนี้ไหมตอนนี้จับได้ค่ะทุกคนไม่เลอะเทอะนะอันนี้ก็เป็นแบบที่เก็บอุจจาระอุจจาระอะไรอย่างนี้นะคะด้านหลังมินก็มีเท่านี้นะคะเอ่อที่บ้านหลังนี้นะคะจะมีแค่หนึ่งห้องนอนนะคะหนึ่งห้องน้ำแล้วห้อง living room นะคะอีกห้องหนึ่งเอ๊ะทำไมนึกถึงน้องเปรม <laughs> แค่นี้เป็นบ้านหลังเล็กๆไม่ได้ใหญ่มากไม่ได้แบบเป็นคฤหาสน์อะไรขนาดนั้นนะทุกคนทุกคนอยากเห็นบ้านมินเนี่ยต้องรออีกนิดนึงตอนนี้ยังไม่เสร็จเดี๋ยวรอในคลิปหน้าเลยขอเวลาสักประมาณเอ่อสักสิบวันนะคะเดี๋ยวจะเร่งทำสักสิบวันให้บ้านหลังเนี้ยมันขึ้นมาเป็นบ้านเลยนะคะแล้วมินจะพาทุกคนได้ชมบ้านมินกันค่ะจะให้ตากล้องมาถ่ายแบบภาพกว้างๆคนที่ตัดต่อฝากด้วยนะด้านนี้นะทุกคนด้านนี้ทุกๆคนเห็นเนี่ยตรงเนี้ยก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะก็จะมีแบบหน้าตรงหน้าต่างเนอะได้เห็นแบบวิวด้านข้างๆที่มีทุ่งหญ้าไปนะคะส่วนตรงริมนี้ริมสุดนี้เลยนะเนี่ยตรงนี้นะก็จะเป็นห้องน้ำนะคะห้องน้ำแล้วก็กระเถิบไปอีกลึกเข้าไปตรงนู้นนะก็จะเป็นห้องนอนนะทุกคนมันจะเป็นรูปตัว L อย่างเงี้ยทุกคนเห็นไหม เป็นรูปตัว L นะคะหน้าบ้านมินก็คงจะแบบว่าทำปาตรงปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยมีแบบนั่งสนามหญ้าอะไรอย่างงี้กันนะคะก็ชิลๆไปในครอบครัวค่ะ ทุกคนคือตอนนี้นะรั้วของมินก็เสร็จ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคลิปล่าสุดอะที่มินได้บอกว่ามินทำรั้วทำเสาแล้วอะคือได้แต่เสานะยังไม่มีแบบว่าลวดอะไรอย่างนี้นะคะอันนี้คือเสร็จแล้วนะทุกคนอย่าจับนะไฟฟ้าแรงสูงดูดแล้วชักแงกๆๆเลยนะต้องหาป้ายมาติดด้วยนะตากล้องไม่งั้นอันตรายมากเลยคนไม่รู้นี่จับแล้วดูดเลยนะโอเคปะ นี่ทุกคนฝั่งนู้นนะตรงทุ่งข้าวอ่ะทุกคนตรงนั้นยังไม่มีรั้วนะเหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะก็อีกนิดนึงนะก็ใกล้เสร็จแล้วนะคะรออีกนิดนึงค่ะตอนนี้คือเสาว่ายาวไปถึงสุดนู่นริมสุดของทุ่งข้าวนะริมด้านเนี่ยยังไม่ได้ทำนะเดี๋ยวรออีกนิดนึงนะคะเฮ้ยทุกคนเมื่อกี้เพิ่งพาทุกคนไปดูเสาดูข้างหลังบ้านเองตอนนี้หน้าบ้านมินอ่ะมีเสาแล้ว โอ้เห็นไหมมินบอกแล้วอีกสิบวันก็เสร็จทุกคนรอใจเย็นๆแป๊บเดียวเดินแป๊บเดียวเสาก็ขึ้นแล้วทุกคนเร็วไหม สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นการอัปเดตของในฟาร์มนะคะเราก็จะเริ่มมีตัวบ้านขึ้นมาแล้วนะทุกคนก็จะทำอะไรได้ง่ายมากขึ้นนะคะก็ยังมีโปรเจกต์อีกตั้งหลายอย่างที่ติดติดกันนะมินก็อยากให้ทุกคนเนี่ยฝากติดตามด้วยนะคะว่าจะมีอะไรที่ผุดๆขึ้นมาบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งจนใน Facebook อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มินด้วยนะคะวันนี้มินไปก่อนแล้วค่ะเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย